วิงกาเดียมเราจะคมขึ้น
อุ้ยมีการเดียมเหรอ เอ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 
เฮ้ยของนี้คือเอาจริงนะคงดู
เฮ้ยลอนลอนลอน
เอาเอาโอ้โหลงแต่เริ่มเอ้ยลงแรงพี่นะพี่เราไล่นะพี่ยังไม่ตายเลยโดยพี่ไล่พี่ไล่วิงกาเดียมไม่ตาย ทำไมเริ่มช้าจังอะ
เจอตกเหมือนตุ๊กแกเลย
เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้โหฮากาเต้นะครับผมนะมาเลย Valorant นะครับแหมไม่ได้เล่นกันหนังวาวาโลแรงที่เราคิดถึงวันนี้มาพร้อมกับน้องๆของผมอีกสองคนนะครับผมนะเดี๋ยวคุณซ้ายนี่เลิฟโยมัมนะครับชื่อดีมากเลยนะได้ชื่อจอร์ดี้นะชื่อจริงมึงไอ้ชื่อไอ้บ๊อบนะครับผมเดี๋ยวดีคนดูสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่านี่บ๊อบนะอ่าครับบ๊อบครับอ่าอีกคนนึงคืออ่า
เอาละครับ
ยู แอล เค พี ดี เอ นะอ่า ยู แอล เค พี ดี เอ สวัสดีคงดูหน่อยสิ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
อ่าชื่อ ยู แอล เค พี ดี เอ นะยังไม่พูดชื่อจริงอีกนะกูจะไปชกอย่างนี้
ผมชื่ออันยองผมชื่ออันยองครับ
นางยองอังยองคือตรงเนี้ยผมติดวาโลแรงผมพูดจริงฮาเกตติดวาโลนะช่วงนี้ก็คือติดจักเลยนะคือถ้าเกิดเป็นฝิ่งเนี่ยเป็นฝิ่งเป็นกังชงกังชานะผมไม่ติดนะครับผมแต่ถ้าเกิดมีคนบอกว่าโอ้ยลงแดงจะตายแล้วเฮ้ยคุณลงแดงนี่คุณลงแดงนี่รีบหามเข้าโรงพยาบาลรีบแบบส่งตำรวจเลยคุณโดนคุณติดแล้วครับผมจะหันหน้ามาบอกอ้าวไม่เกี่ยววาโลนะ
กวนตีนขมับแม่ง
เอาละเดี๋ยวผมให้ดูเซ็กใหม่ก่อนคือเซ็กใหม่เนี่ยเพิ่งมาดูผู้ชมแบบว่าหวานแหววมากอันนี้รหัสนี่ไม่ใช่แบบว่ารหัสผมนะผมยืมเข้ามานะครับผมนะเออเอามารีวิวกล่องเพราะผมก็คงไม่ซื้อเซ็กนี้มันไม่เหมาะกับผมเท่าไหร่แต่ผมลองดูดิว่ามันเป็นยังไงนี่คือคาถานะโอ้ยกูสวยนะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งดูผู้ชมเป็นแบบว่าเซรามุงเซราเมิงนะเออแล้วก็มีแบบพวกปืนเปิงด้วยนะเป็นสักเลี้ยงนะนี่มีอ่ามีตัวไอ้กิ้งก่านี่มันตัวนี้หนึ่งตัวนะแล้วก็เป็นอ่ามีโอดงโอดิงนะครับผมนะเป็นเซ็กที่แบบว่าผมว่าสวยพอสมควรเลยนะครับนี่ถ้าอัปเกรดก็เป็นอย่างนี้เห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมีหนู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 ท่อนี่เอาละเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูเซ็กใหม่แล้วก็ดูวิธีการเล่นวาโลนะครับไอ้ let's go กกเลยอืม ตรงนี้เนี่ยติดมากเลยนะมึงบอกเลยเป็นเกมที่ติดวาโล
ติดอะไร อ๋อ
อ๋อ
อ่ะนะผมจะเล่นอ่ะเอาเอาตัวที่แบบว่าชิวๆไม่ต้องคิดเยอะหรอเดี๋ยวผมเล่นเลยนะแล้วกันวิธีการเล่นนะคงดูนะอย่าเพิ่งรีบเลือกนะครับผมนะดูตัวให้มันเหมาะกับมากลางเล่นนะเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมเรามี support แล้วเราก็มีอ่าตัวสแกงแล้วมี smoke smoke เนี่ยไว้ปิดทางเข้านู่นนี่นั่งนะครับผมนะทำให้กลางเล่นเนี่ยมันเล่นง่ายขึ้นนะแล้วก็มีคองทงเลอร์ที่ไว้ครอบคลุมอ่าภายในไส้เอาไว้คอยแบบว่าป้องกันเวลาศัตรูเข้ามาได้แล้วป้องกันลงกลางหลังกลางตูกนะครับผมนะเออไม่ปิดตัวก็โดนยิกตูกไปเลยโอเคโอ้ยโอ้ยเซราบูลเจแค่ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะเย็กตุกพ่อเองปี้ปี้
เอ้ย มามาผมจะไปไซต์บีนะ
ไอ้เหี้ยตรงนี้กูเป็นเซรามุงเอ๊ะไอ้เชงโดย
จะไปล้าง
ไหน
เชงน้องเอ๊ะเซรามุงอ่ะเซรามุงตาเหล่ตกซ่วงตายเลยวิงกาเดียมเลโยซ่าโอ้ยใช่เนี่ยวิงกาเดียมนี่
มือนะ
กูต้องไล่มงก่อนคุณผู้ชมก่อนจะยิงนะให้เราคมๆนะวิงกาเดียมนี่ฮะกูไล่มงแล้วมึงโดนกูเย็กแม่ เฮ้ยเป้าเฮียแล้วเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง เปลี่ยนเป้ากระทั่งหลัง สวยมากอันยง คมคมเลย
อุ้ย ซ้ายซ้าย
โอ้โหคมคม
ดี อย่างคม
คมคมกิบกิบวิง วิงกาเดียมเป็นไงเป็นไงวิงกาเดียมใครก็ซื้อซื้อกูไม่ซื้อแล้วหนึ่ง
อุ้ยมีการเดียมเหรอ
น่ารักดีนะแต่มันน่ารักดีนะ
โคตรโคตรหวานอะสกินรอบเนี้ย
เออหวัง หวังมากเลยอ่ะไอ้เชี่ยโอ้เรียสตรอเบอรี่อันนี้
ไม่หมายถึงว่าปิดไซส์อะไรเงี้ย
อ๋อบิ๊กไซส์ไซคอบิ๊กไซคอ
มีเสียง มีเสียงมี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 ตัวมีตัวมีตัว
ได้เลยมีตัวน้องบอกว่าอยู่ A หนึ่งตัวครับคุณผู้ชมวิธีการเดินหน้าต้องหัดเก็บเสียงนั่งยองวิธีการเก็บเสียงเนี่ยก็กดชิปอ่าย่องไว้เวลาจะแฟงเนี่ย
ยังไงเกะ แล้วใครกระโดด
มาโผล่มาแล้วอียิงแม่งเลยสัก
เฮ้ย ตกใจ
ไอ้ไอ้
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเก็บเสียงเช็คเช็คแม่
ตกใจ กำลังฟัง
แม่เอ้ยโผล่มาไงวะไหนเราลองดูแบงดอลดิเฮ้ยแบงดอลอุ้ยอุ้ยไอ้ยังมีมีไอ้ไอ้
ไหนแม่ง
เอตัวเหี้ยไม่รู้อยู่บางบางปืนลองดูดิถือแล้วเป็นไงเป็นไง
เอ้าอุ้ยอย่างสวยเลยน่ารักเกิน
น่ารักไหม นี่ เป็นไงน่ารักนะตะมุกตะมิตะปุกตะปิก
นี่อึ๊บ อุ้ยวิ่งไปบินได้ด้วย
เฮ้ยมาวิ่งได้ด้วยเหรอไหนดูดิอ้าวไอ้เหี้ยเปียกปืนกูไปแล้วกูไปแล้วปืนกูไอ้กลายเป็นปืนอะไรไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนให้ดูนะครับว่า ปืนเนี้ยเรียกไงวิธีนะแล้วเราตั้งป้อมนะหาจุดยุทธศาสตร์ดีๆนะแล้วก็ใส่หัวแม่งเลยอย่างแค่
Spike down A.
วิงกาเดียม <laughs> ไอ้เหี้ยปืนกูเปลี่ยนไป
ปืนปืนน่ารักจัดดูเด็
สวยสวยสวยเอ้ยเอ้ยใครเอาปืนกูไปดิ เดี๋ยวกูซื้อใหม่ อันนี้รีวิวรีวิวอ่ะ เดี๋ยวดูดิมันโอ้ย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 มันวิ่งออกมาด้วยเฮ้ยอุ้ยน่ารักจังเลยน้อง เฮ้ยเอ้ยมันหลับด้วยเฮ้ยมันหลับไปแล้วอ่ะเฮ้ยตื่นมาทำงานกองไอ้เด็กเหี้ยปืนกูหลับด้วยไอ้เหี้ย
เยอะครับเยอะ
วิงกาเดียม
เยอะเยอะเหรอไปกำลังไปกำลังไป
เยอะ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 
วิงกาเดียมยิงหัว
ไปกลับไปแล้วถอยกลับไปแล้ว
อุ้ยโอ้ยมันให้ผมวะ
โอ้ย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 มันให้คมมันให้คมกำลังวิงกาเดียมอยู่เมื่อกี้โอ้ยน่ารักจังเลยนะเหมือนแบบว่าขบวนการแบบไม่ใช่นะขบวนการไอเนี่ยแม่มดอะพวกแม่มดอะ
เซเลอร์มูนเหรอ
แต่เซรามุงเซรามุงพวกนั้นอะตะกุงแบบพวกแม่มกน้อยโนเรมี โอ้ยลงลุมครับ
มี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 
มาเหรอมามาบีเอเอเอ
เอมาเอ
อุ้ยยิงโดนร้อยหนึ่งไม่ตายวะ มึงใส่ยันอะไรเนี่ย ไปเอ็ดวะ
เพื่อนจะเอกกูฆ่าเลยโอ้ยเฮียเอ้ยอกเลยสักเอ้ยเพื่อนจะเอกเพื่อนเอกทำไมกูไม่ฆ่าได้วะเฮียเอ้ยไอ้เฮียเงาโง่หัวหัวก็โต
เดี๋ยวแทบดีกว่าสเปรย์ไม่ได้เลย
นี่โผล่มาที่หัวหัวเอาหัวบุ๊กบุ๊กเอาโผล่มาดิ
เอ้าไม่มีคนดูบีเหรอ
นั่นอะสิ
ไม่มีแล้ว
เอ๊ะมาลงไปทีนะ
ก็อยู่นู่นอยู่
แล้วเสกคือไม่เคยอยู่ฮิวกูเลยเสกกูไปนู่นเสกกูแว้งมากเฮ้ยอะไรอะ
มิด
One enemy remaining.
ลิฟไอ้เหี้ยมีลิฟด้วยสักเกมนี้
Spike down mid.
One twenty-four, one twenty-four,
โอเค โอเคโอเค
one twenty-four, one twenty-four. One twenty-four.
โอเค bro <laughs> my ear bro is working
Good job, team. I'm proud of you guys.
oh good
Good job, good job.
good you good too you good too I like that
คุยอะไร
Thank you, bro. Thank you, bro. I suck dick every day.
โอเค โอเค I suck too
I, yeah, you suck me, okay, bro. I come Thailand later, okay.
Yeah, me, yeah, yeah. Okay, you suck me, me suck you, okay.
Okay, I suck you, you suck me,
Every time, every night, okay.
okay. Okay.
Good job, hand job, good job, you.
Oh, <laughs> yeah. Good job, good job, hand job. Okay, good job.
Yeah, I like this. ไอ้เหี้ยเออไปพองครับเลยบิงแล้วเหี้ยบิงแล้วโอ้ตุยตุมังกูย่องอยู่จงไม่เห็นกูวิงการเดียมกูไล่มงแล้วกูล่องหงไอ้เหี้ยวิงวอล์กวิงวอล์กวิงวอล์กวิงกูวิงวอล์กอยู่กูล่องหงกูล่องหง
อะไรวะ
วิงวอล์ก
Last player standing.
โอ้
ทุกคนคาถานี้ไม่ได้ผง
Last round in the half.
อ๋อ no my bad my bad let bad
ครับ like ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Mango sticky rice, mango sticky rice, bro. I like it, bro.
โอเคโอเค
It's okay. Hey, bro, you suck cock, I suck cock. You good job, bro. We together, good job, good job, blow job,
โอเคโอเค
Bro, uh,
blow job, hand job, good job.
bro,
yeah
bro,
welcome to Thailand
transgender. I like transgender, bro.
ไอ้เหี้ยให้ช่วยชวนอมห่ำมันอยู่นั่นแหละ กูบอกมึงอมกูกูอมมึงว่ะไอ้เหี้ยจบจบเวกมงจงไม่เห็นกูจงไม่เห็นจงไม่เห็นปืนกระสุนจงตรงไม่มีใครเห็นกู
One enemy remaining.
ไม่มีใครเห็นกูไม่มีใครเห็นกูไม่มีใครเห็นกูโอเคไม่มีใครเห็นกูเวกมง
ไม่เห็นจริง
มันมีปืนอะไรบ้างวะปืนโกดนะเฮ้ยโกดโกดเฮ้ยโกดมีมีหนูทองมาเลยไอ้ไอ้บ๊อบโกดเปล่าบ๊อบบ๊อบโกดโกดโกดไอ้เหี้ยโกดดีจัด
ไหนไหนไหน อุ้ยอุ้ย อุ้ยโคตรสวยอุ้ย
ไหนดูดิคุณผู้ชมดูดูโกดดิกกวายนะมันจะมีตัว
Okay, guys, you we entry together. I jump, jump, I kill, kill.
ตัวอะไรออกมาก็ ไม่รู้คุณผู้ชม
We go, go. Okay, we suck cock in the way.
โอเค โอเค I follow you let go kill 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 job job box suck suck โอเค
Okay, bro. Okay, bro. Threesome, bro. Threesome, threesome.
suck all dick โอเค let go เอ้ยสองอะไรล่ะไอ้เหี้ยเลี้ยงมั่วผู้ชมต้องใจเย็นๆนะผู้ชมผมเคยบอกแล้วว่าต้องใจเย็นๆกูเนี่ยต้องใจเย็นๆไอ้เหี้ยแม่งไม่ตายไม่โดนก็ทีเกี่ยวกับปึงเหี้ยไอ้ชักอย่าซื้อนะผู้ชมเหี้ยหนูวิ่งอยู่ในปึงปึงแม่งไม่นิ่งดูดิเห็นไหมอย่างพวกนี้วิงการเดียมเรเวลซ่า
วิงการเนียมเวดิโอซ่า
เอาละเราจะคมขึ้นคมขวาขวาขวายอง พอพอเลยพอเลยออฟอึ๊บไออะไรเป็ดเปิดแล้วเถอะโยน
Last player standing.
ไหนวะ
โยนบล็อกไปเลยโยนบล็อกไปเลย
นานี้
ถ้ายิงก็ตายไปแล้ว
มิดมีมิดมี
เอาละ let's go วิงการเดียมตาย
Spike down B.
ถ้ากูไล่แล้วมันตายเลยวะ
I have the spike. Bomb buddy out. Here. Satchel out. Satchel out.
One enemy remaining.
ตัวนี้อยู่ back site นะ ใช่ไหม
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยอย่าไปอย่าไปเฮ้ยระวังไปเลยไปเลยไปเลยหิวหิว เย้
Attackers win.
สนุกสนุก
Thank you bro. One day I go talent I suck your cock.
โอเคโอเคโอเค
A few moments later.
เอาแล้วคุณผู้ชมตาถัดมานะครับจริงๆแล้วมันมีอ่าตาก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมนะแต่ว่าผมอ่ะเล่นๆกันอยู่เฮฮาเฮฮาเลยนะตาหนึ่งปุ๊บกำลังเฮฮาเหมือนเดิมแหละสักพักแม่งเจอแฮกคุณผู้ชมไอ้เหี้ยเป็นแบบรู้ทุกจุกตุ๊กกิ๊กตุ๊กกิ๊กตอนแรกก็บอกโอ้ของใส่เขาเก่งเขาเก่งนะไอ้เหี้ยสักพักอือเขาเขาไปเก็บเก่งจังวะเอ้ยเกินไปเฮ้ยเขาวิ่งยิงเข้าหัวเฮ้ยไม่ใช่แล้วนะครับผมก็เลยแบบจบแบบว่าเออนั่งเม้มเกินไปก็เลยตัดทิ้งแต่รอบนี้ผมบอกเลยว่าสนุกแน่นะครับแล้วก็มีน้องผมอีกคนนึงนะยกยิงก่อนดีคงดูดิ
เดี๋ยวครับ
อ่านี่น้องยิงนะครับผมนะไอ้ไอ้ที่เล่นตรงไม้ด้วยกันจำได้ไอ้ยิงตรงไม้ตรงไม้เราอะมึงมึงลองแบบเป็นผู้หญิงเข้ามาอ่อยนะเข้ามาอ่อยดิ
ผสมพันธุ์กันยังไงก่อน
นี่แหละไอ้ยิงเนี่ยกลับมาแล้วนะคนนี้มีมาสี่โค้งเนี่ยตอนนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะดีขึ้นนะครับผมนะเออแล้วตายที่แล้วได้เพื่อนร่วมทีมแบบโอ้โหระยำตังบองมากไอ้เหี้ยพี่ไม่เคยเห็นไอ้ลุงแม่งสตังค์ให้ใครเลยเหี้ยจะหายเอาละโลกนี้นะเด็กๆหนูๆเราจะทำกลางนะส่งกล่องข้าวในกล่องข้าวมาซิเดี๋ยวถือเองในกล่องข้าวเอายองมาครับนี่วิธีเล่นง่ายๆเลยเกมนี้ไม่ได้เล่นยากเนาะยิงเนาะเพียงแค่นำกล่องข้าวไปส่งให้ทางเวลาหรือไม่ก็จำกัดจำกัดกำจัดลูกค้าฝั่งนู้นให้หมดนะครับคงอย่าแดกข้าวเราทีนี้เราก็ไม่ผิดกฎหมายแล้วที่เราตกข้าวไม่ทังเอาละไล่มงกล่อง วิงงาเลียม
กระเดียม
เก็บกล่องสามสองหนึ่ง ดูขวาไม่มี โอเค ไม่มีอะไรนะคุณผู้ชมวันนี้ผมเฮ้ย เฮ้ยอะไรเลยน่า เลเลยน่ะไอ้ลูกยิง ยิงตอนทุกคนอ่ะโถมไปที่มึงอ่ะจะฆ่ามึงให้ได้ใช่ไหมแล้วทุกคนหันหลังหมดเลยเลน่ายิงคนที่หันหลังอ่ะเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะไม่ดงเลย
ไม่น่าเล่นเป็นป่าวะ
ไอ้ยิงกูเล่าให้ฟังอยู่ไอ้ที่เขาจะโลกไอ้เออแต่บางบางเออบาง จะกระจี้ไว้บ๊อบเมื่อกี้มิวสิก
มิวสิกมาร้องเลย
ชนะเลย
ชนะ
กูเอง
อ้าวโดนแบนเหรอ
ง่ายจัง
อ๋อดีเมค
อ๋อ
อ๋อฝั่งนู้นมึงออกหนึ่งคง
พอละจบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้
สวัสดีครับโดนยิงหัวสองทีไอ้เหี้ยปิดเกมเลย เอาล่ะคุณผู้ชมนี่คือการลงแรงนะครับรอบนี้คือแรงแล้วนะครับผมนะได้น้องมาเพิ่มอีกสองคนนะครับผมก็คือตอนนี้คือทีมห้าเลยนะก็คืออ่ามีอ่าน้องยีนะน้องยีนี่กุลกุลขเมยนะแล้วก็มีน้องโทบี้ professional นะครับโทบี้สวัสดีคนดูสิ
สวัสดี
โอเคไอ้ไอ้ยีสวัสดีคนดูสิ
ดี
ยีมึงจากกลางไอ้เฮียนั่งทีดิมึงอีกคงเหรอเอามึงเอาอีกคงเหรอเนี่ยเฮียเอาตาโขกหัวเลย
เอเอ
เฮ้ยบอกนี่คือเอาจริงนะ
เฮ้ยลนลนลน
เอาเอาโอ้โหลงแต่เริ่มเลยยังเอ้ยลงแรงแบบนี้เราไม่ค่อยชิงนะคงดูนะขอโทษที่น้องผมมาปล่อยอ่าไก่ทั้งฝูงนะคงดู ยิง
โอ้ย
หลังเกิน
Last player standing.
โอ้ย ตรงหัวกูเฉย What the fuck
Spike planted.
โอ้โหถือว่าเราเพิ่งเริ่มเราเพิ่งเริ่มเราไม่คุ้งแมป
มามามาเต็มกึมเต็มกึม
เอาละตรงนี้น้องบอกว่าเต็มกึ่มเอาโอเคโอเคกำลังไป
เยอะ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 
เฮ้ยมันกลับมานี่กลับมานี่
เต็มพื้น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 
เดี๋ยวมันเร่งดีว่ะเร่งแผง
เต็มกึมเต็มกึม
เลย
Thirty seconds left.
ด่าน
Spike planted.
ไม่เป็นด้วย
ตายสอง
One enemy remaining.
เป่าแม่งแปลกๆหลังเหรอ
มันมีปืนเออหยิบปืนมันมา
เออสวย
อ่ะปืนไปแล้ว
เอา ปึงล่วงเหลืออะไร
ปืนล่วง
ไอ้เหี้ยปึงล่วงได้ด้วยแมปคุยเดี๋ยวลุงจะไล่มงนะวิงกาเลียมอืมไอ้ยิงแม่งขึ้นหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ไปเองเลโกเหี้ยของจริง
โอ้โหเหลือสิบสองเปอร์เซ็นต์ตอนนี้
<laughs> เรื่อง
สองเปอร์เซ็นต์แล้ว
เรื่องเหลือสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วพี่ดูไว้นะน้องนะ
จะเข้าแล้วจะเข้าแล้วจะเข้าแล้วโอ้ย
Spike down A. One enemy remaining.
เฮ้ย
เฮ้ย
สวยยิงยิงมึงเอาปืนนี้ไปยิงมึงเอาปืนมึงเอาปืนนี้ไปมึงขายปืนนั่นคือมึงขายปืนนั้นมึงขายมึงขายนี่มึงถือนี่
เอ้า
drop ให้หน่อยครับ drop ให้หน่อย
เซเลมูน
ยิงยิงมึงกด V กดกด Y กด drop ให้หน่อยครับ
เซเลมูน
drop ปืนโอเคกด Y กด Y ดู
โอ้ยตัวเหี้ยลอยมาด้วย
<laughs> ยิงไอ้เหี้ยเลี้ยงช่างมึงเหี้ยมากเลยไอ้สัส มีตัวเหี้ยออกมาหรือแล้วมึงคิดภาพตัวเหี้ยบินออกมาเฮ้ยอยู่นี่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 มา B มา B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 
ที่ไหน
เนอะหมายด้วย
เราเราเราคุยกันอยู่ในนี้
โอ้
เรามาด้วยกัน
เมื่อกี้ยิงเปิดไมค์ในเกมเหรอ
เหรอ
สวยเฮ้ยปืนปืนตกไปแล้วบล็อกเลยยองบล็อกกล่องยองบล็อกกล่องยองบล็อกกล่อง โยนไปเลยไม่ต้องห่วงนั่นแหละดูฟังเดียวพอเออนั่นแหละยองทำดีมากทำดีมาก
One enemy remaining.
น่าละให้เม็ดหนึ่ง
แต่นะเดี๋ยวอุ้ยให้เม็ดเดียวเลยเหรอ
โอ้ ผมรอสโมกช่วยเลย
เอาเดียวเดียวเดียวดิ
โอ้โห
อุ้ย
ไปไปไป
เม็ดเดียวจริง
ตัวพี่ลองแฟงดิแฟงช้าแฟงช้าเลย
เจ็บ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 หนักเจ็บหนัก
เอ่ะ
เฮ้ย
What the fuck
อยู่ในควันหรือยิงทะลุควัน
ทะลุ อ่าฮ่าฮ่าเออ
ยิงดิเอาโอ้โหเฮียเอ้ย
Last player standing.
เอ้า
เฮ้ย
เมื่อกี้มึงน่ายิงอ่ะมึงหายเหรอมันตกใจอะมัน
มองมองอยู่ว่ามันเหลือกี่คน
อ๋อ
เออมึงดูกูนี่กูออฟและ เอ ดับเบิลยูพี
ยอด
บาเลต
เฮ้ยไอ้ยิงมึงออกออฟแล้วกูไม่มีตังค์ไอ้ไอ้ยองนี่ขอปึ้งนี่หน่อยขอปึ้งนี่หน่อยเดี๋ยว
เชแท็ก เชื่อมือเชื่อมือเชื่อมือ
เฮ้ยมีมีมี
จะมานี่เปล่าวะเฮ้ยสวยคม
สวย
ในที่สุดมันก็ได้แล้ว
เฮ้ยได้ได้ยิงแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยอยู่ขวาล่างอยู่ขวาล่างตัวพี่หน้ามึง
ออฟดำดำ
ขวาใกล้ โอ้ยขวาไกลด้วยใกล้ใกล้มากติดเลยหน้ามึงเลยเนี่ยเนี่ยตัวพี่ เออยิงถูกเรื่องน้องค่อยๆไปค่อยๆเหลือสองตัวเหลือสองตัวเหลือสองตัวอังตีดิอังตีเลยกงส้นตีแม่งเลย
Spike planted.
เอ้ย
เฮ้ย
เป็นไปได้ว่าจุกนังเพราะมันเคยใช้บ่อย ยงแท็บซี่
Last player standing.
เฮ้ยต้องกูต้องกูต้องกู
โอ้โห หมกหมกเลยอ่ะ
ข้างหลัง
คือคือตอนเนี้ยกูจะแนะนำว่าพวกมึงอะชอบเข้ากันทีละคนจนแบบมันย่อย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 ตอนนั้นที่มันมีน้อยกว่าเรามากๆเลยนะเราเรารอแบบคนพร้อมแล้วเราค่อยเข้าทีเดียวอะมันจะยิงไม่ทันอยู่แล้วเว้ยเพราะคนมันน้อยกว่าเราเมื่อกี้มันมันเมื่อกี้มันแบบกูเห็นมันจุ่มไปทีละคนทีละคนทีละคนแล้วโทบี้มาสุดท้ายใช่ไหมโทบี้เมื่อกี้เออมันคือจุ่มทีละไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าตรงจุดมึงอะคือมันมันน้อยอะคนมันน้อยมันเลยไปค่อยไล่ฆ่าทีละคนฝั่งอื่นหมดเลยไงงั้นงั้นเปลี่ยนใหม่คือทุกคนเข้าพร้อมกันดีกว่า
อะ ได้
ได้ได้เลย
เออเราเราปรับปรับปรับใหม่นะปรับใหม่นะ
มันเจ็บมาก
สวยน้องตัวอะไรเจ็บตัวอะไร
เอ่อไอโอ
ไอโอโอเค
โอเค
ไอโซ่อะ
อ่ะ
โอ้ยังอยู่มิดหมดเลยว่ะ
ไอ้
Spike down mid.
ไอ้ เติงหลบแม่เดี๋ยวกูเกือบตายนี่มีสโมกพี่พี่แฝงให้
ว่าแชมเบอร์เขาขี้ห่วงอะขี้ห่วงปืนนี่
One enemy remaining.
ตัวเดียวตัวเดียวอยู่ มิด
Last player standing.
โลโลโลยิงโลโลยิงแถบให้พี่หน่อย
ไม่เดียวพอไม่เดียวพอไม่เดียวพอได้
เออมันมันมันโลแล้วมันโลแล้วยิงตูดมันก็ตายแล้วอ่ะไม่ต้อง
รีโหลดนะ
เฮ้ย
หลอกแปลกนะก็ทายอุ้ย ยิงไม่ชินอย่าเพิ่งดก
Thirty seconds left.
วาง
หลบหลีกหลบหลีก
เอ้ย
ไอ้ยี
นึกว่ามันไปแล้ว
ไอ้
นึกว่าไม่มันวางแล้ว
ไอ้กระโดดตำคุย
เฮ้ยตกใจตกใจ สะดุ้งเลย
ไอ้
เอ้ย
ฮะ
ตกใจเล็กน้อย้
ไอ้เอ ยแม่งแล้วแบบช็อตไม่น่ากระโดดเลยยิงอะมึงถอดสเปคบางทิ้งไปเลยนะไอ้เหี้ย
ตกใจเล็กน้อย
ผมไม่ให้เข้าไม่ให้เข้ากูไม่ให้เข้า
โทบี้เดินไปโทบี้เดินไป พี่มี ulti โทบี้สามสองหนึ่งพี่ ulti แล้ว โอ้โหเหี้ย หันทันด้วยไอ้สัตว์
เกิดอะไรขึ้นวะ
ยังอยู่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 อันนี้อันนี้ตายตายตรงนี้เลยอันนี้ตายตรงทางเข้าเลยกลับมากลับมา
ถอย เลยกูถอยเลย
สวยยิง เฮ้ย
เฮ้ยนี่นึง
หน้ายองโอ้โห
โอ้ย
ยองต้องดูแผนที่นะ เออบ๊อบบ๊อบแล้วบ๊อบเปิดเลยยิงนานแหละมีปืนยินซ้ายมือ เอาล่วงโอ้โห
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยทำไมมันมันไม่กลับมาที่เดิมเหมือนแบบอื่นวะ
Clutch.
คือมันล่วงเหมือนกันหมดวะเออมันล่วงเหมือนกันหมดเนี่ยเนี่ยมันล่วงไปเว้ย
ใช่
เฮ้ยลูกไปเลยว่ะ
ล่วงไหม เออ
ทิ้งทำไม
มึงทำทำไมวะยิน
การทดสอบไปทฤษฎีมันเป็นจริงหรือเปล่า
พี่ตาดีนะ
ไม่มีตังค์เลยตอนนี้
เราเป็น เราเป็นนักทดลองเราต้องรู้ด้วยตัวเองยิงมึงเอ๋อปะมึง
ทำไมไม่มีปืนพกวะ
มึง มึงทำทำไมวะยิง
แล้วเป็นรอบที่จนด้วย
ทำไมไม่มีปืนพกวะ
A few moments later.
เออใช่
แปลกไว้เนาะ เออ
เอาไปเลยกูไปเลยกลางนาเกียรติกูเฮียดิ
อ้าว
ไอไอไอยิงโดนเหรอเอาดิเอาดิ โอ้โห
ได้
เอ้ย
เฮ้ยไม่เอาน้องกูไอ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 ยินดูจอพี่นี่ดูคาถาพี่ดูคาถาพี่ยินเวลาพี่ไล่อย่างงี้นะวิงกาเดียม
มีปืนคนละไซส์เลย โคตรปัญญาอ่อนเลย
โคตรเอ๋ออะใคร
รอด้วยรอด้วย
<laughs>
โยกโยก
One enemy remaining.
ทำไมมันยิงกูแม่นจังเลยวะ
วิงกาเดียม นี่พี่โยกไง พี่โหดไงน้องพี่โยกแบบโยกเงี้ยโยกนิดหน่อยมันก็ได้แล้วแบบคิดเยอะ
อ้าวไปกู
กระโดดนิดหน่อยผมยิงมันไม่โดน
จะโดดทำไม
<laughs>
ยินนะพี่เราไล่นะพี่ยังไม่ตายเลยโดยพี่ไล่พี่ไล่วิงกาเดียมไม่ตาย
เอากูเลย กระโดดไป
เยอะ
ทำไมเริ่มช้าจังอะ
เจอตกเหมือนตุ๊กแกเลย
ทำไม
เจอดังแปะเลย
ผู้ชมครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ไม่นับนะเมื่อกี้ไม่มีไอ้โทบี้ใหญ่เหี้ยผู้ตักออกยิงตักออก ยิงตักออกป่ะ
อย่าไปตัดล่ะ
ไฮไลท์ไฮไลท์
ไอ้เหี้ยมีการเรียมเลยสัก
มันค่อนข้างตลก
อ่าเขาเอเขาเอยิงเขาเอเดี๋ยวพี่จะทำงี้เดี๋ยวเนี่ยทุกคนนะไอ้ทางเข้ามันจะมีกล่องทางซ้ายมือเห็นไหมเดี๋ยวกูจะ stun ไปทางเนี้ยมันจะโดนมันจะโดน tower ด้วยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเออแล้วเราเข้าไปเช็คทางขวาอย่างเดียวเดี๋ยวกูดูดูดูซ้ายให้ซ้ายเนี่ย
อืม
ผมสโมกให้นะ
ปล่อยไปเลยทุกคนหันทุกคนหันขวาหมดเลยเดี๋ยวซ้าย
ดัก
แล้วก็หันขวาไปเลย
ซ้ายกับด้านหน้ากูดูให้หันขวาตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเข้าไปแล้วเช็คเช็คขวา สามสองหนึ่งขวาโอ้ยขวา
ไม่มีใครตามเลย
สามสองหนึ่งคือไม่มีใครเลยเหรอ
สามสองหนึ่งตายเลย
ไม่มีใครตามเลยมี ที่ผมไปอยู่
เดี๋ยวกูเปลี่ยนแนวเล่นไงเดี๋ยวกูไป
ไปโผล่ตรงนั้นแหละ
mid ก่อนกูลองไปลอง mid mid ก็คงดูผมไม่ mid ดูนะเอาละเอาแปะโผ mid
กี่ตัวเอง มีกี่ตัวเองนิดเดียวนิดเดียว
โอ้พระอาทิตย์
One enemy remaining.
มองนานมาก
โผล่มาทีปึ้งโยงให้
อุ้ย โอ้ยเกือบละ อันนี้เกี่ยวไว้เกือบละ
ส่งของส่งของไอ้เหี้ยเป็นบะเป็นบั๊กเลย ยิงเราเข้าบีเหรอมาดีมาบีบีบีอ่า
ใช่ เดินมาเฉย
ในบีอะมันลงตรงนี้ได้ปะ
แล้วมึงทำทำไมวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ๊อบไอ้บ๊อบอย่าลงได้หมดเลย
โอเค
มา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 
เฮ้ยมี
นี่ไอเคลียร์แล้วเห็นปะ
สวยยิงคม
คนนี้ก็เคลียร์
เหี้ยแล้ว
กูโดนไส้พี่เมียงหลังมีตัวนึง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้อะไรอะ
มันมามันมันมาสองทางมันมาสองทาง มันโอ้โอ้โอ้เย่
<laughs> ยองส่งเวลา
เฮ้ย
<laughs> ไม่โดงยองหรอกเฮ้ยมาแล้วมันมามันกู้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  เออ
One enemy remaining.
เก็บโมกเก็บโมก โอ้ยโทบี้เล่นตัวนี้ใจเย็นดีว่ะเออดีแล้วโทบี้เดี๋ยวดีแล้วดีแล้วดีแล้วไปยิงโชว์ดิเทคนิค
ได้
เทคนิคใจเย็นต้องใช้พี่โชว์คือคือตอนแรกก็แค่แบบหลับตาเล่นกันตอนนี้รู้ trick ก็คือโหดเลยวะเออมาเดี๋ยวพี่แฟกให้ด้วยมาวังเดืองปีเกิกโก้
โอ้
ตรงนี้นี่นี่เดี๋ยวพี่ <laughs> ยิงพี่แฝงมันเดี๋ยวพี่แฝงมันเอาสามสองแฝงแล้ว <laughs> เกลียดเสียงเมื่อกี้มากเลย
ร้อง <laughs> ร้องเลย
โอ้โหเฮ้ยแม่งเลยเป้ากูเลยไปนิดนึง โอ้โห
โอ้ย
ตายยิงตายไอ้
Player standing.
ไอ้เหี้ยกูโดนด้วยเหรอนึกว่าหลบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกูอยู่ ฮะ
เอ้ามันไม่กู้
เอ้าไม่รู้มัน อุ้ยไม่ให้หนีด้วยเหี้ยบ๊อบโคตรเถื่อน
อุ้ย
หนีได้มัน
เหี้ยบ๊อบ
เฮีย
หนีได้
ไอ้บ๊อบเถื่อนสัตว์อ่ะ
ทำทำทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันน้องอยากให้ตายหมดไงให้ตายหมดเลย
อ่าตัดปืนตัดปืน
ทำทำไมอ่ะไม่เกี่ยวกับเจตานี
เฮ้ยกูมี ulti เข้า A โดนทั้ง map เลยเพราะ A มันเล็กมาก A มันมันเล็กกว่า ulti กูอีก
ทำแบบเลย
ให้ผมสโมกไหม
แต่แต่มึงมึงต้องมึงต้อง smoke ตรงนี้ไม่ไม่ smoke ทางเข้าทุกคนดูตรงนี้นี่เนี่ย smoke ทางเข้างงไหมไม่ต้อง smoke ทางข้างใน
อืม
smoke ทางเข้าปุ๊บแล้วพอ smoke จะหมดกูจะ ulti แล้วค่อยเข้า
ได้งั้นผมสโมกเลย
อย่าเพิ่งเข้านะ มาเดินมาเดินมาย่องมาย่องมา
ได้
อ่ะรอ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 
ไม่มีเสียง
smoke หมดรอ smoke หมด
ไร้เงา อ้าวเรียบร้อย
อะไรเงียบเหรอ
ไม่ใช่
smoke โดนทั้ง map กับดักนี้โดนทั้ง map
นี่ไง
จอดเลยจอดเลยจอดเลย
ครับผม
โดนทั้ง map ไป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 ซ้ายมือ
อย่างเยอะอะ
One enemy remaining.
เรียบร้อยโคตร work
เป็นไงดีไหม
เคลียร์ไซต์
ดีไหมดีไหม ดูบนแล้วขวามือน้อง ซ้าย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  โอ้โหโอ้โหต้องกลับแล้วต้องกลับแล้วกลับกลับกลับไป B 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 วางแล้ววางแล้วสามตัวชิวๆเป็นได้ smoke มันไม่มีด้วยโทบี้ปล่อยก็ได้แล้วโทบี้เดินขึ้นไปข้างบนน่ะซ้ายมือซ้ายมือไม่ไม่ไอ้ stair เนี่ยเออจะได้เฝ้าได้สองฝั่งเลย ดูซ้ายก่อน
Last player standing.
อุ้ย
One enemy remaining.
โล ดูดูดไม่เต็มไม่เต็มเลยหน้าแผ่นนี้กาก หลังอ่าดูดูทางเดียวดูทางเดียวไม่ต้องไม่ต้องอุ้ยหายแล้ว
เทคนิค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องได้อยู่ซ้ายมือ ระวังคู่ใกล้ เออสวยสวยกลัวตอนโดดอะถ้าเลน่ามันเล่นเป็นมันออกมายิงแล้วแต่เลน่ามันอ่อนไปฝั่งนู้นอะสู้สู้ฝั่งเราไม่ได้เลน่าฝั่งเราโหดเนาะ
หนีเลย
Match point.
ยิงกูชมอยู่ไอ้คุย เฮ้ย <laughs> ถมถุยอยู่อินออฟนี่มาอินออฟนี่มาคือขายอันนั้นมาขายอันนั้นไป
มึงพิมพ์ภาษาไทย
ให้ผมซื้อให้ได้นะผมมีเจ็ดพันอะ
โทบี้ไปช่วยเขาเลย โอ้โห
ปิด
โอเคโอเคโอเค
เอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออกได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
One enemy remaining.
โอ้ยหน้าตาแดง
ยองทุกยิงให้หน่อยยองยิงให้หน่อยหันกลับมายิงให้หน่อย
ข้างบนนี้
หน้าตามันแดง
โอเคครับ ในหน้าตาบันแดงเลย
Attackers win.
สวยมากสวยมากเลยนะทุกคนในถูกแล้วก็ชนะแล้วนะโฮเมมไม่เหี้ยเผอเมมเลย โอเคครับผู้ชมสวัสดีและอ่าลาไปก่อนแล้วกันนะครับหวังว่าจะสนุกนะครับผมสำหรับวันนี้นะนะ skin ใหม่คือสวยมากเลยนะใครชอบก็อย่าลืมไปตามกันนะผมนะ เก้าพันเก้าร้อย นะครับผม R นะคือผมก็ไม่รู้เท่าไหร่นะก็ใช้ได้นะถือว่าใช้ได้เลยนะเออดีมวิงนะครับผมนะแล้วก็น้องๆผมวันนี้เดี๋ยวทุกคนลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอตัวไปลง rank กันแบบว่าเมมๆกันก่อนวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจ้าเอาดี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 
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ
ครับบ๊ายบายครับ
บาบา